ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ถ่านไฟเก่าปะทุคือราศีมีนครับ
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ถ่านไฟเก่าประทุแหมฟังดูแล้วเนี่ยมันเร้าใจแต่หลายคนอาจจะบอกว่าไม่เอาเพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็ตอนที่มันมีกันและกันน่ะมันไม่ได้สร้างอะไรที่เป็นความสร้างสรรค์หันลือหันในดวงจิต เลิกกันไปก็ไม่อยากจะคิดให้มันกลับคืนมาเพราะฉะนั้นฉันไม่อยากถูกฟันธงข้อนี้ แต่ประเด็นสำคัญคือมันมีราศีที่เข้าเกณฑ์ครับราศีมีนมีเกณฑ์เข้าเกณฑ์แต่ถ่านไฟเก่าในภาษาโหรคืออะไรรู้ไหม คนเคยร่วมบุญแต่เก่าก่อน แล้วห่างกันไป จากกันไป เลยมีประโยคอยู่คำหนึ่งในภาษาของคำว่าคู่ครองเธอคนนั้นที่ฉันรอคอย ถ้าเธอจำได้นานแค่ไหนฉันก็จะรออย่างนี้เป็นต้นแต่ผมให้ลึกกว่านั้นเลย เคยรู้จักกันเมื่อชาติที่แล้วเนอะ เคยร่วมบุญกันมาเก่าก่อนนะ แล้วมันมีเกณฑ์กลับมาเจออันนี้ให้น้ำหนักถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เด่นชัดครับหนึ่งดาวพฤหัสบดีย้อนมาเล็งชะตาราศีชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่สิบสองมีนาคม จนถึงวันที่ห้ากันยายนปีนี้แปลว่านี่คือรอบสุดท้ายแห่งถ่านไฟเก่าจะประทุ สองในเวลานี้เวลานี้ เดือนพฤษภาปลายเดือนมิถุนายนทั้งเดือน ดาวพุธ โคจรเป็นสหัชชะปัตตนิคือคู่ครองดาวพุธเป็นสหัชชะ มีโอกาสได้มาปะกันเจอกัน แล้วดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรเจิมดาวมฤตยูแปลว่าฉับพลันเจอกันฉับพลันจากการเดินทางประสานงานติดต่อสื่อโซเชียลอะไรก็ตามทีนี่เป็นเรื่องที่ดีครับ ก็ขอให้คุณได้เจอ คนที่เคยร่วมชาติร่วมภพ หรือคนรักเก่าที่จากกันไปด้วยความรู้สึกที่ดีบางคนนะครับไปมีคู่มีครอบครัวแล้วไปด้วยกันไม่ได้เลิก ไอเราก็มีครอบครัวของเราไปด้วยกันไม่ได้ก็เลิกหรือคู่ตายตอนนี้เป็นโสดรอใครคนนั้นอยู่ถ้าคุณคนที่ผมพูดถึงคือชาวราศีมีนให้รู้ไว้จากนี้ไปหนึ่งเดือนยาวสุดถึงวันที่ห้ากันยายนมีเกณฑ์ได้สมหวัง ในเรื่องของถ่านไฟเก่าจะปะทุมาอีกครั้งขอให้คุณโชคดีครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ถ่านไฟเก่าปะทุได้แก่ชาวราศีมีนฟันธงครับ